สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามจะมานำเสนอโครงงานเรื่องโรงอาหารสุขใจ ของรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง. นายพิชิตโคตรลงทอง สอง. นายยุทธนาตันดี สาม. นายอานนท์ปัญญาดี สี่. นางสาวนันทการพรหมเทพ ห้า. นางสาวปริตาดวงศรี หก. นางสาวพนากรพาดประคอง เจ็ด. นางสาวพิกุลแก้วเบิกบานดี แปด. นางสาวมนทิพย์แก้ววิเศษ เก้า. นางสาวมณิกาศิลาพจน์ และดิฉันนางสาวจรุวรรณทันชื่น โดยมีผู้เสนอโครงงานคือคุณครูสุทธินันท์ศิลาฤทธิ์ค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงานเรื่องนี้นะคะ เนื่องจากทางโรงเรียนกรุงเจริญพิทยาคมของเรานั้น ได้เกิดปัญหาหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสภาพอากาศและสภาพความเป็นอยู่ในปัจจุบัน รวมไปถึงการมีระเบียบวินัย รวมทั้งยังทำให้เด็กๆมีความชุลมุนวุ่นวาย อาจเกิดการทะเลาะวิวาทกันก็ได้ กลุ่มพวกเราคิดว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่พอสมควร กลุ่มพวกเราคิดว่าจะทำโครงงานนี้และศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโรงอาหาร และเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนที่ดีต่อโรงเรียนของเราและส่วนรวม
ค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง. เพื่อให้ทุกคนหันมาช่วยกันรักษาความสะอาดของโรงอาหาร สอง. เพื่อให้โรงอาหารของเรามีความสะดวกมากขึ้น สาม. เพื่อให้ทุกคนมีระเบียบวินัยในการเข้าใช้บริการโรงอาหาร สี่. เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีในการเข้าใช้บริการโรงอาหารค่ะ ค่ะ สมมติฐานในการศึกษาค้นคว้านะคะ ผลปรากฏว่าโรงอาหารของเรามีความสะอาดมากขึ้นค่ะ
ครับตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะครับ ตัวแปรต้นโรงอาหาร ตัวแปรตามความสะอาด ตัวแปรควบคุมความเอาใจใส่ของนักเรียน ขอบเขตนะครับ ขอบเขตศึกได้ศึกษาจากมาตรฐานที่จริงโรงอาหารโรงเรียนกรุงเจริญพิทยาคม ระยะเวลาการศึกษาการทำโครงงาน ในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน สองห้าห้าเจ็ด
ค่ะสำหรับวิธีการดำเนินงานนะคะ หนึ่ง. รวมกลุ่มและกำหนดหัวข้อเรื่องในการทำงาน สอง. ค้นคว้าจากเอกสารจากอินเทอร์เน็ต สาม. หาสถานที่ที่จะศึกษา สี่. ศึกษาจากสถานที่จริง ห้า. เปรียบเทียบความแตกต่างจากสถานที่จริงและจากอินเทอร์เน็ต หก. นำมาเขียนโครงงานพร้อมสรุปและอภิปรายผล เจ็ด. จัดทำรูปร่างโครงงาน แปด. นำเสนอ
ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง. ดินสอ สอง. ปากกา สาม. ไม้บรรทัด สี่. ยางลบ ห้า. กระดาษ หก. คัตเตอร์ค่ะ
สรุปผลการศึกษาค้นคว้า กลุ่มของพวกเราได้ความรู้เกี่ยวกับโรงอาหารสุขใจ ซึ่งโรงอาหารนี้เป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับโรงเรียนของพวกเรา พวกเราจึงอยากนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาโรงอาหารของเราให้น่าอยู่ สบาย สะอาด จาก จากที่เคยสกปรกและขาดความเอาใจใส่ของ
ส่วนความรู้ ส่วนประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในโรงอาหารที่ดีอย่างถูกกฎระเบียบ และแนวทางในการใช้ชีวิตที่ดีต่อสังคมและส่วนรวม ยังสามารถนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้คนอื่นๆ ได้รู้วิธีการปฏิบัติตนได้ ข้อเสนอแนะนะครับ อยากทำป้ายกฎกติกาเข้าใช้บริการโรงอาหาร และทำป้ายบอกที่วางภาชนะที่ใส่อาหารครับ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอบแม่